สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมอดิศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณวิศักดิ์เงินกัดครับวันนี้เราจะบรรยายเรอัลมาดริดครับ
โอ้โห น่าประทับใจมากครับคุณอดิศรคุณต้องกระดกลิ้นรอเรือด้วยนะครับภาษาสเปนน่ะ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเริ่มแล้วครับ เชสฟาเบกาส เบนาเทียเคซิเกะฮอนดะ เลวันดอฟสกี้ ได้บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากตัดบอลเอาไว้ได้ tackle ได้ดีมากๆเลยนะครับและนี่คือโอกาสโต้กลับลอยส์ สองคนนี้เล่นเข้าขากันจริงๆผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกตั้งเตะนะครับแล้วก็พยายามที่จะชี้จุดให้เตะผู้ตัดสินให้แค่เหลืองนะครับ
ใช่ครับแค่ใบเหลืองผมคิดว่าเสียบแรงเหลือเกิน
ป้องกันลูกยิงในวันนี้ได้ดีครับ เขาน่าจะหลุดเดี่ยวไปเจอกับผู้รักษาประตูแล้วครับต้องชมเขานะครับที่มีความพยายามดีนะครับแต่จังหวะนั้นอาจจะกดดันไปหน่อยนะครับจังหวะที่สัมผัสลูกบอลครับ
ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้คิดยิงประตูนะครับ
ไม่ค่อยบ่อยนะครับที่อิเนสตาจะเสียบอลครับ ขยับเข้าหานะครับแล้วก็แย่งบอลกันนะครับทุกคนต้องลุ้นกันครับรวมทั้งผู้ตัดสินเอาละครับจะเป็นลูกตั้งเตะ ลาฟาเอล เคซิเกะฮอนดะ ครองบอลได้ดีนะครับและพวกเขาก็ยังไปแล้วนะครับลอยตัวไปแล้วจัดการได้ดีครับ ไม่ง่ายเลยนะครับที่นักวิจารณ์จะวิจารณ์ได้ถูกครับแต่ว่านี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เบล เขารีบที่จะยิงครับและนั่นแหละที่หลุดกรอบครับ ในหลาย ๆ แมตช์นะครับที่ทีมชาติสเปนลงสนามแข่งขันนะครับก็จะเล่นที่ซานติอาโกเบร์นาบิวนะครับนี่เป็นสนามที่ต้องบอกว่ามีความเหมาะสมจริง ๆ ครับคุณเวศักดิ์ครับ
ทีมที่มาเยือนสนามแห่งนี้นั้นต้องพบกับความกดดันนะครับเพราะว่าเป็นสนามฟุตบอลอย่างแท้จริงกองเชียร์นั้นอยู่ใกล้ชิดกับนักฟุตบอลมากครับ
เขาสกัดได้ดี อิสโกเลวันดอฟสกี้เขาได้บอลอีกแล้วครับ ต่อบอลกันได้สวยงามครับและครองบอลกันได้ดีโอ้โหพุ่งเข้าไปอย่างยอดเยี่ยมครับเซฟจังหวะนี้ และเขาก็ให้เพื่อนครับ ดูนะครับทีมนี้ชอบต่อบอลกันสกัดโดยมาร์ตินสคาเทลป้องกันได้ดีมากครับได้บอลแล้วนะครับ อิสโก้ผู้รักษาประตูไม่ขยับเลยครับจังหวะนี้ ยูไนเต็ดก็พยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างเกมของตัวเองขึ้นไปนะครับเหมือนปกติที่เคยทำได้นะครับอาลาบา มาโกลอยส์ โรนัลดินโญ่ คริสเตียโนโรนัลโด กาเรตเบล เอริกอาบิดาล อิเนสตา โรซิสกี้ ในจังหวะที่ผ่านบอลดีครับเกมพวกเขาคึกคักทันที วางบอลเข้าไปในแล้วนะครับกองหลังลูกเปิดได้ดีครับแล้วก็จัดการตัดบอลทิ้งไปอาลาบา แวงซองกอมปานี อิสโกเคซิเกะฮอนดะเชสฟาเบกาส เลวันดอฟสกี้โอ้โหพยายามไม่ดีครับน่าจะทำให้มันดีกว่านี้ครับ ชิปขึ้นไปสักเล็กน้อยครับโทมัสโลซิสกี้ เลโอเนลเมสซี่ มาตินสคาเทลเบลคริสเตียโนโรนัลโด เลโอเนลเมสซี่ แม่ผมคิดว่าจังหวะนี้เล่นเกมรับกันได้ดีครับ เซคิโอ ลามอส เบล คริสเตียโนโรนัลโดบล็อกที่หน้าประตูครับ เอาละครับถึงช่วงพักครึ่งเวลาแล้วนะครับคุณวิศักดิ์ครับเป็นยังไงบ้างครับเกมนี้ทั้งสองทีมทำได้ดีนะครับเมื่อเล่นเกมรุกในพื้นที่สุดท้าย
การสร้างเกมรุกถือว่ายอดเยี่ยมนะครับและก็เป็นแบบนั้นพวกเขาเล่นบอลกันได้ดีที่เหลือก็คือประตู
เซคิโอ ลามอส คริสเตียโน โรนัลโด เจมส์ เขาซัดไปแล้วพวกเขาพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะขึ้นนำนะครับ เบนาเทียฮอนด้าเลวันดอฟสกี้ เสียกันอีกแล้วนะครับเสียบอลอีกแล้วคริสเตียโนโรนัลโด เจมส์ อ้าวบอลหลุดอีกแล้วใครได้บอลคนแรกครับ กองหลังลูกเปิดได้ดีครับแล้วก็จัดการตัดบอลทิ้งไปโลซิสกี้โรนัลดินโญ่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมและพวกเขาได้ประตูครับยิงได้เรียดครับผู้รักษาประตูพุ่งไม่ถึงครับเนียบจริงๆครับ
คริสเตียโนโรนัลโดยิงได้อย่างเหลือเชื่อมาก
แมนยูนำแล้ว อิสโกเบนาเทียเชสฟาเบกาสลอยส์ เข้าปะทะได้ดีนะครับแต่ว่าบอลก็หลุดไปครับเป็นลูกตั้งเตะครับ มาร์ตินสเกอร์เทล เมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดอิเนสตาดูนะครับทีมนี้ชอบต่อบอลกันนี่เป็นโอกาสที่เขาจะยิงอีกแล้วนะครับ
แฟนบอลคงผิดหวังนะครับที่เขายิงพลาดเป้าจังหวะนี้
ดูเหมือนจะสูงเกินไปนะครับ แต่ว่าก็เป็นบอลที่เกิดผลครับไปยังเพื่อนร่วมทีม แมนยูเสียฟรีคิกครับ นั่นคือสิ่งที่พวกเราเห็นกันในวันนี้นะครับใบเหลืองจากการปะทะแบบนั้น
ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับเราเห็นกันบ่อยๆคุณให้ใบเหลืองง่ายกับเกมสมัยใหม่
ลอยส์เอาละครับจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับ ผู้เล่นแนวรุกเปิดบอลครับเอาละครับพวกเขาเล่นกันจากด้านข้างครับเพราะว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีผู้เล่นเติมในเขตโทษ โทมัสโลซิสกี้ ต่อบอลกันได้ดีครับตอนนี้ เมสซี่ครอสเข้าไปหาเพื่อนแล้วนะครับยิงไปตรงไหนก็ได้ครับแต่ว่ามันไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ แย่งได้ครับเมสซี่ อันเดรส อิเนสตาโรนัลดินโญ่ เยี่ยมมากครับสำหรับการเล่นการผ่านบอลไปมาหน้ากองหลังตอนนี้ครับ แต่ว่าเปิดเข้ามาถูกตัดได้โดยกองหลัง มาโกลอยส์ อาราบาแวงซองกอมพานี เคซิเกะฮอนดะเลวันดอฟสกี้จังหวะรับส่งบอลครับรอเพื่อนคืนกลับมา ต้องป้องกันให้ได้นะครับจังหวะนี้และพวกเขาก็ทำได้ดีลูกทุ่มของเรอัลมาดริด จะต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแน่นอนครับทีมตามหลังอยู่ ก็เข้าใจได้นะครับว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนทีมครับ เปิดได้ลุ้นครับปล่อยเขาเล่นจากด้านข้างครับแต่ว่ากองหลังนั้นและพวกเขาได้ประตูตีเสมอแล้วครับ ตีเสมอครับ1-1ครับ อันเดรส อิเนสตา เป็นบอลที่สวยงามดูเหมือนว่ากองหลังพยายามที่จะเล่นบอลครับแต่ว่าไม่ได้ครับผู้รักษาประตูออกมาทุบบอล ยังคงมีเวลาครับสำหรับทั้งสองทีมที่จะชนะเมื่อเหลืออีก5นาที ราฟาเอล เจมส์ อัดกันหนักเหลือเกินครับและกองหลังชนะครับแม่โดนเข้ามาเล่นงานแบบนี้ต้องบอกว่าเสียบอลแต่มุมนะครับจังหวะนี้บางทีอาจจะเป็นชัยชนะในช่วงท้ายครับโรนัลดินโญ่คริสเตียโนโรนัลโด เบนาเทีย อิสโก อาลาบาแวงซองกอมปานี ลอยส์ เลวันดอฟสกี้ โรนัลดินโญ่ไม่สามารถทำประตูกันได้ครับต้องลุ้นกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ ต่อเวลาพิเศษเริ่มแล้วนะครับจะเป็นดราม่าหรือไม่ผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นครับ ลอยส์ เท้าเร็วมากจริงๆแต่ว่าเข้าไปปะทะนะครับแต่ว่าก็เสียการ control บอล การเคลื่อนที่นั้นดีมากเลยครับ มาโกลอยส์เชสฟาเบกาส แวงซองกอมปานี อิสโก ซิลบา และนี่จะเป็นโอกาสนะครับในช่วงเวลานี้แต่ว่ากองหลังอ่านเกมดีครับ เจมส์ เอาละครับจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับ เพื่อนร่วมทีมเติมขึ้นมาแล้วนะครับน่าจะได้โอกาสครอสเข้าไป โรนัลดินโญ่ ทำดีมากครับ จังหวะผ่านบอล ต้องเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษครับ ผ่านบอลได้ยอดเยี่ยมนั่นแหละครับ ถ้าหากว่ายังเสมอกันจนจบช่วงต่อเวลาพิเศษครับมันจะเป็นจุดโทษอย่างแน่นอน ก็ต้องดูว่าพวกเขาจะมีพลังเหลือเฟือขนาดไหนนะครับและต้องช่วยกันให้ได้ครับมีเวลาอีกเพียงแค่15นาทีที่เหลือครับ เล่นได้เหนือชั้น พวกเขาครองบอลอยู่นะครับใช้การผ่านบอลไปมาช่วงนี้ป้องกันได้ดีจริงๆครับก็น่าจะเป็นจังหวะของการทุ่มครับ อาราบาลอยส์เชสฟาเบกาส ดาบิดซิลบา ลอยส์ เชดฟาเบกาส เลวันดอฟสกี้ อิเนสตา กาเรตเบล คริสเตียโน โรนัลโด ประสานงานกันได้ดีสุดยอดครับ เกมเดินต่อเนื่องครับ โอ้ เอาละครับ ทุ่มเข้ามา เบล โลซิสกี้ อิเนสตา แซคเคอร์เทล เบนาเทีย โรนัลดินโญ่เอาละครับ เขาเห็นเพื่อนแล้วให้บอลแล้วครับ มันต้องได้จริงๆครับ ป้องกันลูกยิงในวันนี้ได้ดีครับ การยิงจุดโทษนั้นความกดดันตกไปอยู่กับผู้ยิงอย่างแน่นอนครับ และนี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินเกมนี้ จุดโทษแรกครับ ความกดดันมาแล้ว ก้าวเข้าไปยิงเหมือนกับสนุกสนานที่ได้ยิงจุดโทษนะครับ แทบไม่ได้ขยับเลยนะครับ แต่ว่าป้องกันได้ครับ ยิงได้ดีครับ ซัดเข้าไปเต็มแรงครับ เสยตะข่ายเลยครับ ยิงเข้าไปตรงๆเนี่ยแหละครับ ต้องเสี่ยงนะครับ ให้ผู้รักษาประตูขยับแล้วยิงครับ สกอร์ จังหวะชี้เป็นชี้ตาย เซฟได้ครับ
ฮีโร่เลยครับเขาเดาทางถูก
และเกมในวันนี้พวกเราได้เห็นความน่าทึ่งของฟุตบอล จนกว่าจะพบกันใหม่ในเกมหน้านะครับ คุณวีศักดิ์ นินกัดและผมริศรพึ่งยาลาคุณผู้ชม